สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเมื่อนี้ อ่ะมี สามสิบเก้าแรงมานำเสนอหนึ่งขั้นนะครับมีเขามาใหม่หนึ่งขั้นนะครับผมท่านได้เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะมาเบิ่งคันนี้ครับผม ยันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับจดทะเบียนปีหกหนึ่งครับผมเอกสารเล่มชุดโอนครบครับ อ่ามาเบิ่งตัวตนอาจจะคำเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆบางคนนี่สองฟังเก็บสีให้เด้อครับพี่น้อง นอกนั้นสีสันเดิม เครื่องดีนะครับเครื่องเกียร์ดี น้ำบ่ดันบ่ไอครับผม ปีหกหนึ่ง ช่วงกลางเว้นก็ค่อนข้างจะยากหลายครับพี่น้อง เอ้ยได้มารีวิวช่วงค่ำๆฝากระโปรงนี่ก็สีสันเดิมนะครับ ยางหน้าหลังก็พอได้ใช้ได้สอยนะครับยางหน้านี่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ยางหลังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังโค้งหลังคาบ่มีแตกนะครับ มีว่าโอ้ยมีอยู่นิดนึงนะครับผมโตดที่ มีอยู่ปองหนึ่ง เดี๋ยวบ่เห็นครับเมื่อกี้คันนี้ สองพันหกร้อย ชั่วโมงเด้อครับ สองพันหกร้อย บอสเดิมนะครับ ราคาจัดโป้ ผานหลังนี่เป็นผานหกนะครับผานกับบ่ค่อยงามปานใดดอกครับพี่น้องครับต้องเก็บงานก่อนผานนี่ ฝาครอบ อ่าลูกปืน บ่มีนะครับ ส่วนคัดถ่ายกะ ฝาครอบเพิ่นบ่มีรถเพิ่งเข้ามาฮอดครับก็เลยว่า รีวิวให้เบิ่งก่อน เป็นผานหก ซี เอ็ม ที ครับแต่ว่าก็ได้ยี่ห้อ ครับใบก็มีแขววอง แต่ก็ยังพอได้ใส่อยู่ดอกครับ พอได้ใส่ได้สอย ครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เครื่องแจ๋วนะครับผมเครื่องแจ๋วเกียร์บ่มีหลุดบ่มีดังนะครับผมเฟืองท้ายก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าเงียบในระดับหนึ่ง นะครับ ลูกปืนล้อหน้าก็ถือว่ายังแน่น ลูกหมากนี่ช่างเพิ่นไล่เปลี่ยนให้แล้วนะครับผม มีเปลี่ยนใหม่แล้ว ลูกปืนล้อหน้า แน่นนะครับผม ลูกหมากลูกหมากเปลี่ยนใหม่ ระบบ โฟร์วิว ส่งกำลัง ใส่ได้นะครับผมสองล้อครบกันปกติ ใส่บ่ได้ก็จังสี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม สามสิบเก้า แรง ราคากับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตอนแรกว่าสิขาย สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท เปลี่ยนราคามาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มื้อนี้ก็เปลี่ยนอีกคือเก่านะครับผม สองแสนห้าพัน บาทนะครับผม สองแสนห้าพัน บาทจัดส่งฟรี สามร้อย กิโลนะครับผม สองแสนห้าพัน บาทส่งฟรี สามร้อย กิโล ราคานี้เลยนะครับผมขอเป็นราคานี้ครับผมสนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ผมเป็นคนรับสายเองนะครับผม ครับ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือรถไถคันอื่นๆก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ลานอยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับติดเซนซีเลนนะครับผม สังเกตหลังคาสีส้มๆทั้งสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อครับสองฝั่งทาง ฝั่งนั้นกำลังก่อสร้างครับผมกำลังก่อสร้าง รับประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผมเบาพิษเบาถือกับขอตรวจต่อไปได้ครับรีวิวส่วนคำสมองก็เริ่มส่วนใหญ่สิเออเลอไปแหละสมองนะครับผมเบาพิษเบาถือขอตรวจขออภัยคำใดขาดตกบกพร่องก็เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผมสวัสดีครับ